สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็ได้พัสดุจากพี่แฟนมากันอีกแล้วนะคะ ก็นี่เลยร้านแฟนต้าสวิชช็อปนะคะ ร้านพี่แฟนนะคะก็ส่งแบบ EMS ค่าส่ง 37 บาทนะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกันเลย โอเคค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะคะ ก็จะมีกรรไกร ก็โอเคมาแกะกัน ค่ะเราจะแกะให้ดูในคลิปเลยนะคะ นี่นะ ได้พัสดุแบบซองแล้วก็จะตัดแบบนี้เลยนะ แต่ว่า ถ้าเป็นกล่องแล้วก็ ใช้คัตเตอร์เอา นี่นะคะเป็นของที่เราสั่งไปจะเป็น ไส้กรอกนะคะ นี่เลย เป็นไส้กรอก นี่จะเป็นแท็ก นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ โลนะคะ โฟกัสก่อน กล้องมันไม่อาจจะไม่ค่อยโฟกัสนะคะ โอเค ตรงไม้ก็จะแข็งนะคะ จะไม่นิ่ม เรารู้สึกว่าสกูชี่มันจะแบบ แข็งๆนะคะ แต่ว่าพอบีบไปแล้วมันสโลว์ นะคะ ไส้กรอกก็มีแบบราดซอสนะคะ แต่ว่าอันนี้เรา สั่งแบบไม่ราดซอสนะคะ เราจะสะสมให้ครบเซต เราเคยสั่งข้าวโพดไปแล้ว แต่ว่า ข้าวโพดอันนั้นมันจะไม่ได้เป็นของเนี้ย มันจะเป็นอีกแบบนึงนะคะ เดี๋ยวเราเอาให้ดูนะแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ ก็นี่นะคะ ที่เป็นข้าวโพดที่เราพูดถึงสโลนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นของยี่ห้อนี้ อุ๊ย ขออภัยนะคะต้อง นี่นะคะ จะเป็นข้าวโพด อันนี้เป็นแบบไหม้นะ เราแกะไปแล้ว สโลนะ โอเคค่ะ ก็นี่จะเป็นของที่เราได้มานะคะ ข้าวโพดไม่เกี่ยวนะ ก็โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ติดตามชมคลิปหน้ากันด้วยนะคะ